ได้เลยเดี๋ยวผมมาจากแปลสคริปต์รีวิวนี้เป็นภาษาไทยให้ครบถ้วนประมาณ 400 คำ Honda Wave Predator 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและโดดเด่น ผสมผสานความสวยงามกับความใช้งานจริงได้อย่างลงตัว แรกเห็นภายนอกก็ดึงดูดสายตาเส้นสายตัวรถคมชัดและมีเหลี่ยมมุมที่ทันสมัย ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวรวมไปถึงล้อแม็กใหม่ที่ให้ลุคสปอร์ตดุดัน สีตัวถังแบบทูโทนด้านและเงาช่วยเพิ่มความพรีเมียม รายละเอียดเล็กๆ อย่างไฟเลี้ยวแบบฝังและแฟริงข้างที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ แสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันของ Honda ทำให้ไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไปแต่ยังเป็นรถที่มีเอกลักษณ์บนถนน เมื่อขึ้นคร่อม Honda ได้ปรับปรุงเบาะนั่งให้กว้างและรองรับสรีระได้ดีขึ้น เหมาะกับการขี่ระยะไกลด้ามจับออกแบบให้กระชับมือและให้ความรู้สึกแข็งแรง ชุดมาตรวัดดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันเกียร์และค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันสวิตช์ควบคุมต่างๆ ให้สัมผัสที่แน่น และทนทานพื้นที่เก็บของใต้เบาะได้รับการออกแบบใหม่ จุของได้เพียงพอสำหรับของใช้ประจำวัน โดยไม่ทำให้ตัวรถหนาขึ้น ด้านสมรรถนะ Predator มาพร้อมเครื่องยนต์ 125 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดให้การเร่งที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม คันเร่งตอบสนองไวทำให้แซงในเมืองได้ง่ายระบบเกียร์ได้รับการปรับให้เปลี่ยนได้ราบรื่น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และหลังแบบโช้คคู่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง แม้บนถนนขรุขระระบบเบรกมั่นใจด้วยดิสหน้าและดรัมหลัง พร้อมระบบคอมบิเบรกเพิ่มความปลอดภัยบนถนน Predator ให้ความรู้สึกคล่องตัว เบาและยึดเกาะดีเหมาะทั้งการซอกแซกในเมืองและการวิ่งทางตรงด้วยความเร็ว ราคาจำหน่ายในปี 2025 อยู่ราวๆ 45,000 ถึง 55,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการสไตล์ ความทนทานและความประหยัดในคันเดียว Predator ไม่ใช่แค่รถประจำวัน แต่ยังเป็นรถที่สะท้อนตัวตนและสร้างความมั่นใจทุกครั้งที่ขี่ สำหรับใครที่มองหารถที่ผสมผสานดีไซน์ดุดันกับการใช้งานจริง Honda Wave Predator 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้ ถ้าต้องการผมสามารถทำให้เวอร์ชั่นภาษาไทยนี้มีโทนแบบเล่ารีวิวใน YouTube ให้ฟังสนุกและดึงดูดคนดูมากขึ้นได้